กัดนอนอยู่แล้วมันอึข้างๆกัดอะ
อุ้ย
ข้างหูเลยอะ
อุ้ย
ตื่นขึ้นมาอืม
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่
มา
ใช่ใช่
นี่
อื้อหือตบหัวใหญ่เลยข้างหลัง
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
สวัสดีครับ ฟิล์มนะครับผม
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเอาตัวรอดในเต็นท์หนึ่งคืนเย้
เย้
และนี่นะคะทุกคนคือเต็นท์ที่เราจะมาเอาตัวรอดในคืนนี้นะคะทุกคนนี่เลย
นี่ก็จะเป็นเต็นท์กระโจมนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วคือข้างในก็จะมีที่นอนอะไรพร้อมเลยใช่ไหมคะพี่ฟิล์ม
ใช่เดี๋ยววันนี้นะเราจะมานอนในนี้กันนะครับหนึ่งกันหนึ่งคืน
ใช่
เดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ยไปดูข้างในกันดีกว่าแต่ก่อนจะเข้าไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์มาหนึ่งที
ได้ กดยังคะกดยังคะถ้าเกิดกดแล้วนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อ่า มาตามมาเพื่อนๆนี่
ค่ะนี่เดี๋ยวมาเปิดเต็นท์กันก่อนเลยดีกว่า
ครับผม
พี่พี่ฝนจะตกไหมเนี่ยวันนี้
อ๋อใช่ครับนี่ดูเพื่อนๆดูท้องฟ้านะครับผมท้องฟ้านี่คือแบบ ฟ้ามันแดงๆนะเหมือนฝนจะตกเลยเพื่อนๆไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะคืนนี้
แต่ แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนคือเต็นท์ของเราอะกันฝนได้
อือฮึ
หรอ
อ่าใช่
อืม
ก็ถ้าเกิดตกมาก็ยังอยู่ได้อยู่ใช่ป่ะ
ยังอยู่ได้ฮะมา
มา
อ่า
เปิด
เข้าเต็นท์กันเลยดีกว่า
ไป
มาเข้ามา
แค่นี้เหรอ
นี่เข้ามาแล้วนะคะทุกคนมาเร็วมาเร็วนี่เข้ามานะคะนี่เห็นไหมเต็มเลยแล้วก็จะมีเป็นนี่
มันก็จะมีของเต็มเลยนะครับใช่
โซฟา ใช่ค่ะเป็นโซฟานะคะก็สามารถนอนได้นะคะทุกคนแล้วก็มีหมอน
อ่า แล้วก็ จะมีอาหมอนนะแล้วก็มีโต๊ะนี่ครับมีโต๊ะ
มีโต๊ะนะคะทุกคนแล้วก็มี
แล้วก็มีที่นอน
ที่นอนอันนี้อันนี้เป็นที่นอนเลยนะคะทุกคนแล้วก็
อ่า แล้วก็
ทีวี
อ่ะนี่ครับทีวีทีวี
แล้วก็ แอร์นะคะทุกคน
แอร์ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับคืนนี้เราแบบ ไม่ร้อนแน่นอนมีเย็นนะครับเพราะว่ามีแอร์อยู่นะครับผม
ใช่ค่ะแล้วซึ่งเรานะคะก็เตรียมพวกอาหารอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ไหน ไหนครับ
หนึ่งค่ะ
หยิบมา
นี่ของเรานะคะจะกินง่ายๆเลยเป็นมาม่าหม้อไฟ
อ๋อโอเค
ความจริงความจริงโจมนี้เราก็ถ่ายคลิปไปหลายคลิปแล้วนะพี่พิม
ใช่ครับผมก็คือ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราก็พิเศษหน่อยคือว่าเราจะเอาตัวรอดจริงๆละ
ใช่ครับผม
อ่ะทุกคนแล้วคือพวกเราอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนนะคะนี่ น้องแมวอีกสองตัว
มีแมว
สวัสดีค่ะ
อาจจะเอามาอีกเพิ่มก็ได้นะโฟกัสเอามาวิ่งเล่นกัน
ใช่ ก็คือเดี๋ยวนี้เราจะนอนกับแมวด้วยนะครับผม
แล้วซึ่งเราไม่รู้นะคะว่าวันนี้เต็นท์เราจะพังหรือเปล่านะคะทุกคนถ้าเกิดเราเอาแมวมานะคะ
เพราะแมว โอเค
พี่ฟิล์มถ้าเกิดสมมติว่าแมวตัวใหญ่เล่นแล้วทีวีมันตกลงมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยว่าแล้วไงบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้ โหเล่นกันใหญ่แล้ว
เราถ้าเกิด เราถ้าเกิดกัดนอนอยู่แล้วมันอึข้างๆกัดอะ
อุ้ย
ข้างหูเลยอะ
อุ้ย
ตื่นขึ้นมา อืม ทำไงอ่ะ
เออ
เมื่อไงโฟกัสก็นอนบนโซฟา
อ่า
แล้วก็ต้องมาขอ
ก็ได้
เอ้ากัดฟิล์มนอนบนโซฟากัดนอนตรงนี้ไม่ใช่เหรอที่คุยกันไว้อะ
อ้าวก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออโอเค
แต่เราต้องมาลุ้นอีกทีนะฝนจะตกหรือเปล่า
ใช่
ได้ครับผมเดี๋ยวเราจะ
อ่า
ค่ะ
มาเดี๋ยวคืนนี้นะเราจะมานั่งเล่นกันในนี้ดูหนัง
อ่ะเริ่ม
ทำอะไรกันไป
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับผมมา
เริ่มเลยค่ะงั้นระหว่าง เริ่มเนี่ยโฟกัสขอนั่งดูช่องโฟกัสหนึ่งฟิล์มก่อนดีกว่า
อ่าโอเค
อ่า
ดู
คุณวิมทำอะไรครับ
หาอะไรดูแล้วกัน
วิมดูอะไรนะที่เป็นชุดชมพูใช่ไหม
อ๋อ ดูจบแล้วดูจบแล้วครับ
แล้วโฟกัสเปลี่ยนใจละโฟกัสเล่นกับแมวดีกว่า
นี่แมวใช่ไหมอ๋อ
แต่ตอนนี้แมวหายไปแล้วนะคะทุกคน
นั่งโน่นละทุกคน
อ้าวพี่ฟิล์มแมวโดนโซฟากิน
อะไรนะ โหเย็นมากอ่ะ
โอ้โหนี่บรรยากาศนี่คือเราก็มีไฟข้างบนนี่นะ
มานี่ มานี่
ใช่
นี่ไฟดวงเดียวนี้เอาอยู่เลย
มานี่
ซึ่งอยู่ในนี้นะครับไม่ร้อนเลยเย็น
อืม
นี่นี่นี่
เขามีแอร์
อืมแล้วยิ่งมีกลางคืนนี่นะก็จะเย็นเข้าไปใหญ่
เออ เป็นไง
อ่า
พี่ฟิล์มดู
อ่า ชิล
แต่โฟกัสไม่ชิว
อ่า
นี่เราก็สามารถดูหนังดู
โอ้
Netflix ได้
โอ้ย
นี่
นะแมวแมวกากเล็บแล้วตอนนี้
กางเล็บพร้อมที่จะข่วน
ใช่แล้วตอนนี้เราอะไรมากินเปล่าหาอะไรมากินกันเปล่า
จะข่วนใช่ไหม นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะมากินทาโร่กับแมวกันดีกว่า
อ่ะลองลองลอง
เออ
เผื่อแมวจะสงบลงได้บ้างนะ
สองตัวนี้มาขนาดนี้แล้วตัวอื่นจะมาขนาดไหนเนี่ย
เฮ้ย เราจะมากินปลาเส้นกันดีกว่า
ใช่อะปลาอะปลาปลาเส้นปลาเส้นนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะให้แมวกินด้วย
ไม่ได้จ่าย
อ่ะอ่ะ ลองดูลองดู
ไม่รู้จะดูอะไรเลยทุกคน มีอะไรแนะนำไหมครับคอมเมนต์มาเลย
น้องผีเอาเอาเอาน้องผีน้องผี
เออ
นี่ทุกคน
ดูจริงก็มา
ดูดิ
ใช่เหรอ
ชวนแมวนี่ไม่ไม่อยู่สุขเลย
แมววิ่งไปทั่วเลยนะครับแล้ววันนี้
นี่นี่นี่ทาโร่เอาแมวกลัวทาโร่ทุกคนแมวกลัวทาโร่
ไม่ใช่แมวไม่วิ่งเลย
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้ก็คือแมววิ่งไปทั่วเลยนะตัว
ใช่ค่ะเราก็เลยคิดคิดเกมมาได้นะคะว่าเดี๋ยวเราอ่ะ
มาแข่งเกมกันนะมาแข่งเกม
ใช่ ใครอ่ะ
ใครกล่อมแมวหลับคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ
แต่ก่อนที่เราจะกล่อมแมวเราต้องจับแมวให้ได้ก่อน
อืม
ไปคือว่าเลือกตัวนะใครใครชนะแล้วเลือก
ไอ้กัดหยิบก่อนเลยกัดอ่ะ
ยิงฉุบยิงฉุบ
ชนะฮะชนะอันนั้นก่อน
ชนะเลือกก่อนยิงฉุบ
อ่ะรีวิวเลือกเลย
หยิบตัวไหนแล้วกันนี้แล้วกัน
บอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
ใครอ่ะ
อืมเอ้ยลูกกวาดอันนี้ลูกอมลูกอมหลับง่ายนะพี่วี
นี่ใครอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แต่ว่าหลับหลับ
อ้ามันขูดมันกัดเล็บ
อ่ามามานั่งพร้อมกันแล้วดูดิว่า
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่
มา
พี่
สามารถใช้อุปกรณ์ทั้งหมดของที่มีอยู่ที่นี่ได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ให้ไปไหน
โฟกัสขอ
นี่
อันนี้นะคะอุ๊ยอุ๊ยขอโทษแมว
อ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง
เอานะอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วก็กล่อมแมวหลับได้เลยจ้า
อ่ะทำไงพี่ทำไง
ครับ
ลืมกาวนะ กาวคาง
ครับ ครับ
นี่ทำไงนอนนี้เลยนะจับนอน
อ๋อไม่ให้ไปไหนหรอก
เพราะว่าตัวเนี้ยแกล้งหลับไปงั้นแหละ พอเรา <laughs> พอเราเลิกก็วิ่ง หรือจับหงายเลยจับหงายเลย
ว่า
เออ
เข้าหัว
ตาหัวแต่จะไปดูกันนะของใครจะหลับก่อนเนี่ย
นู่นนู่นหลับแล้ว
นู่นนู่นหลับแล้ววิ่งไปนู่นเลย นะ มีแบบว่าปฏิกิริยาไงบ้าง
ลืมตาความจะวิ่งตลอดเวลา
อืม แต่ตัวนี้ตัวนี้หลับตัวนี้หลับ
ฟิล์มเลือกผิดตัวซะแล้ว
ชื่ออะไรตัวเนี้ย
อันนี้ลูกอมค่ะ ลูกอมชอบหลับค่ะ
ลูกอม
คือเวลาที่กินข้าวเสร็จนี่คือเขาจะแบบว่าไปหลับในกรงเลยนะคะ คือเขาจะไม่สนใจใครเลยนะคะ ถึงเขาจะวิ่งจะเสียงดังอะไรเขาก็ไม่สนใจนะคะทุกคน
อ๋อแล้วตัวอื่นวิ่งอะไรรบกวนยังไงก็ไม่ตื่นใช่ไหม
ใช่แล้วคือตื่นมาอีกที
อ่าแล้วพี่ฟิล์ม
ไป
คือแมวทุกตัวเข้ากรงไปหมดแล้ว
พี่ฟิล์มพลาดแล้วพี่
โอ้ย
โอ้โอ้ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
ฟิล์มอะ
ไหนไหน
ฟิล์มต้องบอลลอดแล้วเนี่ยเราเอาของกิน
อุ้ยพ่อมันตื่นแล้วพ่อมันตื่นแล้วว่ะ
เอาเราของกิน
หลับหลับหลับ
อืม
เผื่อเขายังไม่อยู่สุขไงแล้วก็ให้กินนิ่งๆอย่างนี้
หลับหลับหลับ
โอ้ยเรามองตาฟิล์มไม่กระพริบเลย
ไปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวอีก สิบนาทีเรามาดูกันนะว่าใครทำสำเร็จหรือเปล่านะ
มาได้เวลานอนแล้วเจ้าหนู
มา อ่ะตอนนี้ก็ผ่านมาสิบนาทีแล้วนะดูไม่มีทีท่าเลยนะ
เฮ้ย
ถึงจะจับน้องก็ไม่หลับนะเอ้ยสงสัยหรือว่าเวลานี้เป็นเวลาเรื่องของเขาหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ง่วงเพราะวันนี้โฟกัสอะเห็นลูกอมเนี่ยนอนเยอะมากเลยทุกคน
ต้องนอน นอนเถอะ
แต่ของพี่ฟิล์มนี่ไม่มีทางที่แบบว่า
นอนเถอะนะ
นอน
แล้วอยู่
คือคือลูกกวาดเนี่ยคือตอนที่แบบว่าปล่อยออกมาจากกรงนะคะทุกคนคือไม่หลับเลยนะคะทุกคนโอ้โอ้
แล้วเดี๋ยวพรุ่ง
โอ้โอ้หลับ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 โอ้
ของพี่ฟิล์มหลุดมือไปเลย
ก็คือพวกเราสองคน
อ๋อเขาสบายตรงนี้ไงเขาสบายตรงนี้เขาก็โอเค
จับตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย พี่ฟิล์มทำทาโร่
จับตรงนี้
อ่ะโอเค
อีกรอบอีกรอบ
เอาใจเขาหน่อยเอาใจเขาหน่อยเอาใจเขาหน่อย
นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆ
เอาใจเขาหน่อยอ๋อจะนอนใต้โต๊ะนะ อันนี้ก็จะนอนตรงนี้
อ๋อ อ่ะ เอาดูสิเขาจะนอนตรงไหน
อ่ะนอนนี่หมดเลย ไม่นอนหรอกว่าดูแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยหางอย่างเงี้ยหางกระดิกอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องพักวิ่ง
เว้ย ทำไมอ่ะ เขาไม่นอนกันแล้วเขานิ่งกันแล้วเอ้ยเขา อ้าว สรุปพวกเราสองคนทำภารกิจกล่อมแมวไม่สำเร็จ
น่าจะใช่นะโฟกัส
ไม่ไม่น่าจะสำเร็จได้นะโอเค
ตาใสปิ้งไม่หอมง่วงเลย
<laughs>
ไป เราทำอะไรกันต่อดีนะโฟกัสฮะ
พี่ฟิล์ม
ต้องตายฮะ
โฟกัสว่านะตอนนี้โฟกัสเริ่มหิวแล้วอะพี่ฟิล์มหิวไหม
หิวอีกแล้วเหรอ
โฟกัสหิว
กินทั้งวันเลยนะ
โฟกัสหิว
โอ้ย อ่ะ
โฟกัสว่าเดี๋ยวเรามากินมาม่าหม้อไฟกันดีกว่า
เอาดิมา
แต่โฟกัสกลัวว่าถ้าเกิดเราต้มมาม่าหม้อไฟโฟกัสกลัวแมวมันลงไปอะ
ไม่ลงหรอก
แม่มันจะลงไปทำไม
ไม่เดี๋ยวมันวิ่งเดี๋ยวมันวิ่ง
มันร้อนมันมันไม่น่าไม่น่าโดนหรอก
มันคงไม่วิ่งชนหรอก
เหรอ
มั้ง
มา
จริงอ่ะเดี๋ยวมาต้มกันดีกว่าพี่ฟิล์มต้มบนโซฟาเลยค่ะมา เริ่มหิวอีกแล้วทุกคนคือโฟกัสกินทั้งวันเลยนะคะทุกคน
โอเค อืม
อืมมาต่อไปโฟกัสจะเปิดฝาเลย นี่มาแล้วแต่เราต้องเอาอันนี้ออกมาก่อนนะคะทุกคน ทุกคนโฟกัสมีวิธีที่จะทำให้เปิดตรงนี้เร็วๆนะพี่ฟิล์ม ดูนะทุกคน
โหช่วยได้จริงๆไหมเนี่ยหัวคัด
ได้
จบเลย
เป็นไง
ต้อมหักแล้วอดกินเลยนะ
ไม่ <laughs> เป็นไรขอซ่อมพี่ฟิล์มก็ได้
ไม่ให้
อ้าว แต่ตอนนี้มันไม่หักแล้วไงพี่ฟิล์มมาเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาเทกันแต่เราต้องเทอันนี้ก่อนนะพี่ฟิล์ม อันนี้อันนี้อันนี้เทนี้ก่อน
อ่าโอเค อืม
ประมาณนึง แล้วต่อไปนะคะเราจะใส่ลงไปดีๆเลย
อ่าโอเค
ไม่เยอะมาก แล้วต่อไปนะคะเราก็ใส่อันนี้ลงไปรอเลย อ่ะแล้วเราก็รอให้เขาเดือด
เดี๋ยวมันก็จะร้อนเองโอเคแล้วก็จะปิดฝานะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอาแมวลงไปเล่นน้ำ ยอกยอกยอก
ปิดฝาก่อน
ก็ รอให้เขาร้อน อ่า
เฮ้ย ของฟิล์มแบบพุ่งเร็วมากเลย
ก็มีค่ะ
ตกใจหมดเลย
พี่ฟิล์มเดี๋ยวเราก็จะรอให้เอ่อเส้นของเรานะคะนิ่มนะคะทุกคน
ใช่
มารอรอรอ ระหว่างรอแล้วก็ดูหนังรอดีกว่าค่ะพี่ฟิล์ม
ได้ดูการ์ตูนรอไป
นะครับโฟกัส
นี่นะคะทุกคนตอนนี้มาม่าเราได้แล้ว
โอ้ยน่ากินจัง
ใช่อันนี้เป็นมาม่าน้ำตกนะคะทุกคนพี่ฟิล์มคะของพี่ฟิล์มได้หรือยังคะเนี่ย
มาได้แล้วมาเปิดแล้ว
พี่ฟิล์มปิดฝาน้ำก่อนไหมคะเฮ้ยงั้น
ระวังร้อนนะพี่
อ่า
โฟกัสไม่รอช้านะคะทุกคนโฟกัสขอกินเลยแล้วกันตอนนี้โฟกัสหิวมาก
อุ้ย ตอนนี้มันคือตอนนี้ก็คือเส้นฟิล์มก็อืดละ พร้อมกิน
เฮ้ยแมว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 
เดี๋ยวนะ
ร้อนอ่ะ
อย่านะแมวนะแมวอย่านะแมวอย่านะ
นี่คือมื้อค่ำของพวกเรา
ก็คือ
ใช่ไหม
มาม่า
ใช่ครับก็คือแมวยังไม่ง่วงเลย อันนี้คือ
แมวก็ยังไม่มีวี่แววเลยดูทีวี
คือแมวตาแบบว่าเราแบบพอเราปิดไฟแมวอาจจะนอนพร้อมเราก็ได้นะคะทุกคน
จริงป่ะ
เออ
อ่าพอ
ไม่รู้ครับ
ปิด
ปิดแล้ว
โอ้ ร้อนครับ
<laughs> โหแมวยังไม่หยุดเลย
อย่านะอย่านะ
พอหลังจากเรากินเสร็จแล้วเราก็จะนอนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อร่อยอร่อย นี่นี่นะคะฝานะคะเราต้องเอามาใช้ประโยชน์นะทุกคนคือเราต้องแบบว่า
อืม
จานหกใช่ไหม
เป็นเป็นจานดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นจาน
แต่ไม่มีรูอยู่อะโฟกัส
เป็นรูมีรูแล้วก็วางข้างๆค่ะพ่อ
อันนี้ปิดปะ
โอ้โหแมวแมวข้างหลังสดมากโอ้โหโอ้โห
อืม
นี่เป็นไง
โอ้โห
นี่ก็คือเขาเรียกว่ามื้อก่อนนอน ใช่ไหมแต่
ใช่ใช่
อืม
ตบหัวกันใหญ่เลยข้างหลัง ดูเดือดมาก
เหมือนเด็กปสองทะเลาะกันเลย
หืมพี่พิมเคยเหรอ
มันพูดแบบนั้นนะ อืม
หกกัดกินกินอย่างนั้นเลยเหรอ อย่าหกนะหกหมดขึ้นนะครับคืนนี้
เออ
มันไม่ขึ้นหรอกเพราะมันไม่ใช่ของหวาน
อืม
อ๋อ
อืม
ขึ้นเหรอ
อืม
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 แมว
คือตอนนี้เสี่ยวน้องแมวลงมามากเลยนะทุกคน
ถ้ามือน้องแมวจุ่มไปอันหนึ่งทำไงเนี่ย จุ่มไปอย่างเงี้ย ร้องไห้แมว
อืม
อ่าแต่ไอ้ถ้าเกิดถือว่าแมวมือแมวจุ่มใช่ไหมถ้าเกิดมันเย็นนะก็ได้
มันร้อนไง
มันร้อนไง ร้อนเยอะด้วย
อยากลองกินน้ำมัน
อ่ะกินไป เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน ไม่นอนทำไมไม่นอน ทำไมไม่นอน ทำไมไม่นอนนะ
อืมทำไมไม่นอน
สัมภาษณ์นะครับทำไมไม่นอนครับ เพราะอยากเล่นเลยอยากเล่นนะอยากเล่น
เฮ้ยแม่พูดได้
นี่ด้วยนี่ด้วยทำไมไม่นอนทำไมไม่นอนครับโอ้โหหนีหนีหนีโอ้โห
มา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  no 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 ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็กินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคือตอนนี้เราอิ่มมากใช่ไหมพี่ฟิล์มตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่าเริ่มง่วงแล้วนะคะทุกคนกินเสร็จก็เริ่มง่วงแล้วแหละแต่ว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้เด็กด้วยนะเราก็จะนอนตรงนี้ ไหมครับ จริงเหรอแมวหลับเหรอเฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ใช่เหรอ
หลับหนึ่งตัวหลับหนึ่งตัว
เริ่มง่วงเริ่ม
เริ่มง่วง
อ๋อเรื่องง่วงจริงๆอ่า
ง่วงแสดงว่าเหนื่อยแสดงว่าเหนื่อย คือเมื่อกี้ที่เราไม่ได้กดอัดนะคะทุกคนคือแมวเนี่ยปีนเต็นท์เป็นสไปเดอร์แมนเลยนะทุกคนปีนอยู่บนเต็นท์นะ
อืม พอดีเลยพอเรากินอิ่มใช่ป่ะแมวก็ง่วงเราก็ง่วงพอดีก็หลับพร้อมกันพอดีฮะ
ใช่แล้วคืนนี้
อุ้ย
ฝนอาจจะไม่ตกก็น่าจะ
ตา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 เริ่มหย่อนแล้วตาเริ่มหย่อนแล้ว
อืม หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับคืนนี้
เอ้าบอกหลับปุ๊บตื่นปั๊บเลย
อืม
อืม
เราปิดไฟนะปิดไฟนะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วก็จะดูหนังแล้วก็นอนแล้วนะคะทุกคน
ครับผม เป็นโทรศัพท์อีก
อืม
สักแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เราก็อยู่ในความมืด มิด เปิด เปิดไฟไหมพี่พิม
มาปิดปิดก็ได้ค่ะ
ไม่ครับ
เอ้ยนี่ก็ได้สิ
อ่าโอเคเปิดดีกว่าครับ ไปสีชมพู
<laughs> เอาสีอะไรดีพี่พิม
สีชมพูครับ เดี๋ยว
อืม
โอ้ my god เริ่มง่วง
อุ้ย มองหน้าหนูเฉยเลย
ไปหลับดูทีวีกัน
ฝันดีทุกคน
โฟกัสว่าโฟกัสเล่น iPad แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวที่เหลือดูหนังดีกว่า
ครับ